สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวขนมประเทศจีนนะผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนี่ยผมเนี่ยขนมประเทศจีนนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลย มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละน่าเป็นสตรอเบอรี่มั้ง เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน มันเป็นอย่างนี้ ลองกินดูทุกคนไม่รู้จะอร่อยเปล่า อืม กลิ่นมันคือ กลิ่นเหมือนชาเขียวเลยทุกคนไอ้เขียวๆอ่ะในสีนี้มันเหมือนชาเขียวเลย อืมอร่อย เป็นสตรอเบอรี่เลย อืมอร่อยอร่อย ห่อนึงมีกี่ชิ้นเดี๋ยวดูก่อน มีแปดชิ้นครับผม ลองไปซื้อกินกันดูนะครับผมโคตรอร่อยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ